เนี่ยมูใน่ะย๊กมองหาย่ต่า่าขโมยเฮดี๋ยวดูดิมันออกไปไห้แล้วมันมูมันหายได้แล้เนี่ยหดเลยหายได้แลหด้ของผาอเลนีจะเรียกไพหมันว่่น่แหละใช่่มอได้ไม่นูละ มันเดียวของคุณว่ะมนเดี่ยวของคุณว่ะมันของมือดีกว่าอมือดีกว่าุันนาวนนี้มือรวมกันขนาดสองคนนี้ทำามันข้องเก้าห้ามือแต่สองคนเด้ มันีองกงไมเนีจะคม่นเลหลกอนมับจอมากเจยาช่ใชาบช่ใา่ใช่ใช่ใบ่ใช่ใช่ใน่้ชับร่ใช่่ใน่ใช่ใช่ใชนใชับ น like mm hmm. ี่เป็นเวลาลวนรับเงินนะคนพ็ได้กันนับรถนะฮอร์พวกได้กันทําม่ะ ทำไมนายจ้างไม่โอนตังให้ผ่านบัญชีทำไมจ่ายแบบโบราณคือออนอยากบอกว่าทุกคนนะคนแรง,งานต่างด้าวบางคนก็ไม่มีบัญชีค่ะแล้วจ่ายแบบนี้สบายได้าง่ายที่สุดเนาะแบบมีตังสดๆเลยดีกว่าจันละออนก็ถือว่าดีนะจ่ายอาทิตย์ละครั้งเนาะทุกวันเสาร์ตอนเย็นอันนี้แหละคือสาเหตุที่นายจ้างจ่ายให้ การรับเงินเรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนเนาะผู้ฟังฟังคุณก็จะเป็นแบบเต้ตะเกาะค่ะเลยเนาะแล้วก็จะมีหลานเป็ดเดียวนะทุกคนตเอาไปเอนไปให้ท่านชายเพิ่นนทุกคนเลยคนเปจ่ายนะเป็นเอาเงินเอา m o n ี y รับไปรับไป นับด้วยคบบ่น่าบางทีทุกคนโดนรับเงินแบบลับเงินแบบเนี้ยนั่นนะโซเป็นอะเขาไม่มันใจนะทุกคนนี่น้องฟังฟังนี่กับแมนเดี๋ยวอ่อนกับเบิรงเงินอ่อนก่อนนะทุกคนแล้วก็ฟังนี่ก็จะเป็นนันนั้น เต็นตะกอเนาะสอมสอมมาจะซื้อหนะมาพุ่นไอ้กระปอกๆฟัง่นกัะเมียนนะทุกคนคากาแฟคาหนามันทอได้ของคุณสาย,ทายสาเทวะคอยวันเลยาาอืมคุณสายเทวะอยจะได้หาชื่อเอินะแปสิบห้า ร้อยจ่ายนี่เรียบร้อยจ้ะทุกคนนั่นคือว่ากินแ๊บซี่แบบแล้วก็กินนมเลกเตโซ้อยแล้วกัเอาฟงสักฟอกน้อนำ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 น้ำเพิ่นนะที่เพิ่นขายนั่นแล้วก็พวกนำเลื้งพวกเอ่อโออิชิยังสักอย่างเลยทุกคนแล้วก็อาทิตย์นี้ก็ร้อยเจ็ดรอยเจ็ดสิบห้าบาทน้องทุกคนสำหรับอ่อนนะแต่คนอื่นอาจจะกินไร้หมากกว่าหันเนาะอาจจะเป็นแบบน้ำเก๊กฮวยบางอยังบางอะบางคนกับสามสี่รอยบางคนกับหกร้อยเจ็ดรอยก็มีนะทุกคนแต่สำหรับอนอนก็ถือว่า น่อยสุดแล้วเนาะกว่าแนนอนก็จะกินอ่ากาแฟกระปองบางเอาเป็นบางขังบางข่าวนี้ได้รับเงินแล้วคะ่ะดีใจใ <c oughs> นบรรยากาศเนาะแต่ละคนแบบนำเงินให้มีเอยเออคือยอัยอยอยงนี้แต่ว่า น่าเอือยเพิ่นก็มาเลยทุกคนมาทวงเงินแล้วนาะผููดได้ติดหนีผู่ <c oughs> ดได้ติดหนี้ไหวไมาจายเด้อเราอะติดหนี้ค่าพักค่านั้นเล่าห่าละทุกคนอืมเราใจดีนอาอให้ติดวันเสาร์ห้องกระจายได้ทุกคนน้องเฮาได้รับเงินแล้วก็จะไปห้าสื่อกับเขาเนาะมาไหวกินกับเขาไอ้กินมื้อ เมื่อแรกนี่แหละทุกคนแต่ก็โมโหจังที่กินยางโอ้ยเหลังกำเข่าทุกคนเลยกลับเงินอยางเรียบร้อยบันแล้วเนาะไปตลาดกันดีกว่าป้านนีโอ้โหคนในตลาดอ้อนบอกเลยว่ะแบบร้ายมากๆเลยนะปัจจุบันนี้เบิ่งส่งคือสิร้ายแห้งเนาะไปดีกันดีกว่า อ่าง่านบ่อใดเนาะเพราะขาลานแบบกล้วยปิ่งนี่นะทุกคนไปแล้วบอนสาวสารวัตรและวอ้อนว่าไปแล้วไปตลาดแล้ววันนี้ท่องอืดจ้ะบ่ได้อุดนุ่นเพิ่นเนาะนะปกติอ่อนจ้ะเอาสาวบาทเขาเอินกล้วยปิ่งหรือกล้วยทับนี่แหละทุกคนเนาะเพิ่นไปปิ้งแล้วเพิ่นก็เอามาทับเลยก็ใส่นมข้นนะทุกคนแซ่บได้อ้อนว่ามันหอมดีเนาะแบบเอาแต่ไหน แซ่บอยู่แล้วว่ะบอกเลยเจาบาทในจังไรหน่วยกินผู้เดียวน่ะบวบเบ,บิดนะทุกคนยังจกว่ามันอืดเนาะแล้วทุกคนนี่ทุกคนห่านนี่คนขคายของดีดีว่นคนคนะกมวนแต่ข้องผลไม่กับซ่บเซบนออ่อนกินหลานคนน่ะไปห้าบึงกัะเผากันดีกว่าทุกคนว่ามีอียังเนมันนี่น่ยได้ยังไงกุ้ง ลำไลายต่อคนในโรงงานเนาะใส่กุ้งได้ปลาเมือกแต่ส so ั้น so ก้อนก็อยากกินอยู่แล้วล่ะกต้องสิงคโปร์ใช่ก็นนะเดี๋ยวสุดสดุด มันจะคลองก่าแพ่งนะทุกคนกรุงหลานมี่หารอินซานนีำผายดีแห่งมีแถบทุกอย่างเลยอันนี้อาหารอินซานน้ำนขายดี เดาก็มี้เออกินกับอะไรแกงใบไงเอาลานี่ไปให้แ่นไปหมักกระโดปลานี่ก็หา,าบาทโอ้โหอันนี้หาสิบบาทเอาตัวเดียวนี่ละได้ย่างนเนยแหละอันนี้ตัวน,นี้จ้ะไหนไปฉันใส่ถุงดอกใส่เลยเงินหาเงินมาัอ บะตองจ้าบะตองเจ้าหากระดน,น้ำหอมมาเลยทุกคนเลย <c oughs> น้องๆเบิ้งมาเร็วมาเร็วไม่มีตังกับสันโอ้คนละหมายเยอะแยะเนาะทุกคนเห็นบุได้ยอยากกินแต่อ่อนนั่นกินอยู่แต่ว่าจงัจงใดห้าฟองกับเผาเป็นโอ้ยเมือ่อยละตะวัน นั่งบดายย่งกินเลยซื้อ,อยังแล้วไปกินบันเบิงไปเบิงบ่งพวกยำนี่ย่างยำให้กิน ลาแห่งทุกคนเลยคน,คนเออัดเลยถุกชิ้นใหม่ละสิบาทถุชิ้นยาง,งาาร้อินรอด้่วมไปร่นสามร้อยห้าสบหานเขาตามันไก่ คอนปกติสื่อยังตัดทินใ,ใจบ่ได้ปูแนวสื่อ่ได้ค่ะปหนุ่งังทยู่าาเดี๋ยวชูชีกินก่อนเนละ<ม>เอาเนาสือ่อปลาเผาเอาร้อยยี่แล้วกันค่ะร้อยยี่เอาผักได้ไหมไม่ค่ะ ร้อยยี่สิบบาททุกคนกไก่เลยทุกคนไก่ปลาเผาเนาะร้อยยี่สิบบาทไปกินพอมีห่านอีสานเนี้ยเดี๋ยวไปเบิ่งหานอีสานนะถือมุอลุงตุงนั่งนะเดีย๋ยวมาเอาผลไม้นำลังเนาะไปกินผลไม้ไปไปเบิ่งหานอีสานไก่อยังเนี้ยนี่โอ้ยเนืออ้อยมันเนี่ยอได้มนัน มีเสียดมีทำไปป้งก็ได้นะเนี่ยทอดหอไดพอไหมไนี่นหน้เปิงเปิงหานอีกครั้งขายยังไง ต้องบ้านเฮาบิดเดนทุกคนออ้นี่เส้นใหญ่เส้นประจับกับได้แบบเส้นดับ,ดบ,ดบมีแนวเอาได้เป็นพ่วงเลยนะคือเนื่องจากว่ายางตลาดไปยางตลาดมาเมือ่อนะจ๊ะ ก็ซื้อต้บผักบุ้น,น้องแฟนแฟนฝากซื้อแล้วก็ได้ปลาเผาร้อยยี่สิบบาทเนาะไปกินวายุห้องอ่อนจะมีพักอยู่เนาะโอ้ยรถรถรถซีโซนด่าย่หงจะมีพักเลยก็ซื้อชูชีกินน้ำเออบาซาบิแต่ไก่ยังอีนนะรดแล้วเนาะแต่กระส่งแค่นั้นละอ่อนี่ซื้อไล่อีกอย่างค่ะกินปลาเผาแซ่บแน่นอนเหมือนปลาเผาสด เมื่ออไรตอนนี้แฟนทาอยู่ห้องเลยคขาห้อง้เพราะว่าอ่อนเอาไปแซ่มาเนาะอ่อนได้อนนคนพบอกว่าเพิ่นเต้ตะกอออนกะรับเงื่อนแล้วอ่อนกะมาตลาดเลยน้องมาหาของกิน